ข่าวด่วนครับทุกคน ใครมีอาการแบบอุ้มอิ่มบ้างครับ ตาล้า ตาแห้ง เพราะแพ้แสง จ้องจอสีฟ้า ทำงานนานๆ เจอแสงแดดจ้าๆเนี่ย ตาไม่สู้แสงเลยครับ ฟังทางนี้ครับ วันนี้อุ้มอิ่มมีสิ่งดีๆมาแนะนำนี่เลย Lutein Plus Jelly ตัวนี้นำเข้าจากญี่ปุ่น ดูแลดวงตาจากภายในสู่ภายนอก ทานง่ายรสชาติดีๆครับ ฉีกซองทานได้เลย ถ้าจะให้อร่อยกว่านี้แนะนำให้แช่ตู้เย็นนะครับ ตัวนี้ช่วยบำรุงดวงตาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็นทั้งในที่ปกติและที่มืด ลดอาการปวดตา ตาแห้ง ช่วยปกป้องดวงตาจากแสงสีฟ้า ใครที่เล่นมือถือบ่อยๆ อุ้มอิ่มแนะนำเลยครับ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ ขจัดการตกค้างจากสารพิษบริเวณหลอดเลือด ฟื้นฟูคอลลาเจน กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ปกป้องต้อกระจก เส้นเลือดฝอยแตก และตอนนี้ตาอุ้มอิ่มก็ไม่แพ้แสงแล้วครับ เล่นคอมเล่นมือถือเนี่ยก็ไม่ปวดตา ตาไม่แห้งตาไม่ล้าแล้ว ทำไมต้องเป็น Lutein Plus Jelly ล่ะครับ เน้นสารสกัดพรีเมียม ดูดซึมไว ห้า เท่ากันเลยทีเดียวครับ แล้วได้รับรางวัลการันตีจาก Mon Selection Gold Award ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าอุ้มอิ่มจะทิ้งพิกัดไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ